สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เราก็มาเรียนหน่วยฝนจ๋าค่ะ คำคล้องจองฝนจ๋า ฝนมาจากที่ใด ฝนจ๋า ฝนมาจากที่ใด มาจากไอน้ำ รวมกันเป็นก้อนเมฆ เมฆจ๋าเมฆ เมื่อถูกความเย็นจะเป็นอย่างไร จะกลั่นตัวไว เป็นหยดน้ำใส ไหลตกลงมา เรียกว่าน้ำฝนเอ้ย หน่วยฝนจ๋าก็มีหัวข้อดังต่อไปนี้นะคะ การเกิดฝน การปฏิบัติตนเมื่อฝนตก ประโยชน์และโทษของฝน โรคที่พบบ่อยในฤดูฝน และสัตว์ที่เป็นอันตรายค่ะ การเกิดฝนนะคะ ก็สามารถเกิดขึ้นได้ตามภาพนี้เลยนะคะเด็กๆ การปฏิบัติตนเมื่อฝนตกนะคะเด็กๆ ก็ให้เด็กๆกางร่ม ใส่เสื้อกันฝน ใส่รองเท้าบูท ทั้งหมดนี้ก็คืออุปกรณ์ในการป้องกันฝนนะคะ ประโยชน์ของฝนนะคะ ก็ทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตค่ะ โทษของฝนนะคะ เมื่อฝนตกหนักก็จะทำให้น้ำท่วมได้ค่ะ โรคที่พบบ่อยในช่วงฤดูฝนนะคะ เด็กๆก็อาจจะเป็นโรคมือเท้าปากหรือท้องเสียได้นะคะเด็กๆ สัตว์ที่เป็นอันตรายในช่วงฤดูฝนนะคะ ก็คือสัตว์แมลงที่มีพิษค่ะ ช่วงฤดูฝนนี้เด็กๆดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ